สวัสดีครับ อยู่กับผมแล้วผม IT Business Plus นะผมกับช่วงป้ายยาอีกแล้วนะครับผมวันนี้แล้วก็จะมีกล้องมานำเสนอเป็นของแบรนด์ hi-view นะครับ เป็นรุ่น hi-view PT Wi-Fi Cam 4G ตัว 3 ล้านพิกเซลนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูของกัน มาแล้วนะผมตัวนี้เป็นกล้อง Wi-Fi Camera นะครับผมทรงโดมนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมอยากจะนำเสนอ เป็นกล้องที่สามารถเชื่อมต่อ 4G ได้นะเป็น Wi-Fi แล้วก็รองรับแอปพลิเคชันผ่านมือถือ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง
A few moments later.
กล้องตัวนี้นะราคาผมบอกเลยว่าไม่แพงอีกแล้วนะบริษัทเราเนี่ยขายของไม่เคยแพงเลยไม่รู้จะได้กำไรบ้างหรือเปล่า อย่างแรกเราเปิดออกมานะครับผมก็จะมีตัวนี้เป็นตัวแผ่นมาตรวัดนะครับผมไว้ยึดสกรูน็อตแปะกับผนังแล้วก็เจาะได้นะครับผมแล้วในซองตัวนี้ก็จะมีตัวสกรูน็อตมาให้4ตัวนะครับผมแล้วก็แผ่นคู่มือนะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็จะมี marker ให้ด้วย แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์ 12 โวลต์ 1 แอมป์นะผมสับเชื่อมต่อกับตัวกล้อง1กล่องก็มี 1 ตัวนะอันนี้แล้วก็จะมีอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมแบบอุปกรณ์ของกล้องนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันตัวโมเดลหลักกันเลยดีกว่า แกะออกมาแล้ว นี่ครับผมกล้องไม่ใช่นะหยอกเล่นหยอกเล่น นี่ครับเปิดมาแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนหมาหูตกไหมครับหยอกเล่นครับผมเล่นตลกมากเกินไปแล้วเดี๋ยวคนดูไม่ชอบนะครับผมที่ Wi-Fi 4G Cam นะครับผมตัวนี้พูดรุ่นถูกเพราะว่าเนี่ยชื่อรุ่นยาวเหลือเกินความชัดของตัวกล้องนะครับผมอยู่ที่ 3 ล้านพิกเซลนะผมเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันได้รองรับ Wi-Fi ใส่ซิมได้ แล้วก็ยังใส่ SD card ได้อีกด้วยกันแดดกันฝนนะครับผมกันฝุ่นเหมาะสำหรับการติดตั้งภายในบ้านและนอกบ้านได้หมดเลยนะครับผมแต่ผมว่าถ้าทรงขนาดใหญ่อย่างนี้ผมว่าติดนอกบ้านจะดีกว่า แล้วก็ยังมีด้านหลังนะผมก็ยังมีลำโพงด้วยตัวนี้เป็นเสียงนะมีเสียงนะและภาพสีด้วยนะครับผมส่วนด้านหลังนี้ก็เป็นสายเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะสามารถเชื่อมต่อกับสายแลนได้ตัวช่องสำหรับต่อไฟเลี้ยงของตัวกล้องนะครับผมแล้วก็อันนี้ปุ่มรีเซ็ตนะ นี่นะครับปุ่มประมาณนี้นะผมแล้วก็จะมีตัวรับสัญญาณนะผมมีสองฝั่งขวากับซ้ายนะครับผมสามารถปรับได้นะตามความเหมาะสมหมุนเนี่ยรอบทิศเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 263 องศานะ ด้านใต้กล้องก็จะมีช่องใส่ SD card แล้วก็ใส่ซิมก็รองรับถึง 4G เลย ปรับโหมดได้ด้วยว่าเราจะใช้แบบเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi หรือว่าจะเชื่อมต่อผ่านซิมนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Reset ปุ่ม Reset ตัวนี้วิธีกดนะครับผมอาจจะกดด้วยมือเปล่าไม่ได้นะครับ ให้ใช้ตัวเข็มจิ้มโทรศัพท์นะครับที่ไว้กดช่องสล็อตซิมอ่ะเอามาจิ้มตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการเชื่อมต่อให้ดูว่ามันจะเชื่อมต่อยังไงได้บ้าง ยากไหมยุ่งยากไหมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน
1 minute 37 seconds later.
ครับผมเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการ Connect ของตัวกล้อง hi-view ตัวนี้นะครับผมเริ่มจากตัวกล้องเนี่ยเราต้องทำการติดตั้งให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมอันนี้เราจำลองการติดตั้งให้นะครับผมแล้วก็จะมีตัวปลั๊กอะแดปเตอร์ตัวนี้ให้เราต่อสายเข้ามาเชื่อมต่อกับตัวปลั๊กตรงนี้ เพื่อให้ตัวกล้องเนี่ยมีไฟนะครับผมในการทำงาน ตัวกล้องจะส่งสัญญาณเสียงออกมานะครับตัวระบบของกล้องเนี่ยพร้อมที่จะเชื่อมต่อแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่โทรศัพท์เรากันดีกว่า
Later.
เริ่มจากให้เราโหลดแอปมาก่อนนะครับผมแอปเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 แอปนะครับก็คือตัว hi-view Wi-Fi กับตัวแอปของในคู่มือมันจะเป็นสีฟ้าจริงๆมันหน้าตาเหมือนกันนะครับแล้วแต่สะดวกเลยว่าเราจะใช้อันไหนแต่ผมขอยกตัวอย่างสีฟ้าละกัน เปิดขึ้นมาตัวแอป Easy Cloud ตัวนี้นะผมเริ่มต้นเนี่ยคือเราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะซึ่งไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่เสียค่าธรรมเนียมอะไรนะครับผมสมัครอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บเริ่มมันก็จะเข้ามาในหน้าตาแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัว hi-view หรือตัวนี้ก็หน้าตาเหมือนกันนะครับเป็น UI ภาษาไทยเหมือนกันต่างแค่สีอย่างเดียวเลยต่อมาเราก็จะเพิ่มที่อุปกรณ์ในการกดปุ่มตัวบวกอย่างนี้ปุ๊บ ให้เราไปสแกนที่ QR code ตรงกล้องนะครับ มันจะมีอยู่ตรงด้านบนนะ กล้องทุกตัวเนี่ยเวลาเราเชื่อมต่อนะผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมี Wi-Fi ไอตัว QR code คราวนี้มันก็จะบอกเป็นว่าตัว ID ของตัวกล้องนะครับแล้วกด แล้วก็อย่าลืมนะครับผมว่าเราต้องเลือกตัวสัญญาณ Wi-Fi เป็น 2.4 นะ เพราะว่ากล้องส่วนใหญ่เนี่ยจะรองรับแค่ 2.4 นะครับผมจะไม่ได้รองรับตัว 5G นะ ก็คือตัว Wi-Fi บ้านเราเนี่ยกับตัวกล้องเนี่ยจะต้องเป็นอันเดียวกัน กดเข้าร่วม จากนั้นให้เราทำการรอสักครู่เพื่อให้มันลิงก์กันและเชื่อมต่อกันนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราเชื่อมต่อครบ 100%แล้วมันก็จะมีให้เราตั้งชื่ออุปกรณ์นะครับผมกดตั้งเป็นทดสอบ1แล้วกัน โอเค อันนี้มันก็จะขึ้นมาเป็นตัว QR code นะครับผมเป็น QR code ของตัวกล้องก็คือมันจะถามเราว่าให้เราเนี่ยเมมไว้ไหมเผื่อใช้กับโทรศัพท์เครื่องอื่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็เมมเก็บไว้ก็ได้ปุ๊บขึ้นมามันก็จะขึ้นเป็นชื่อกล้องที่เราตั้งไว้นะครับผมเป็นมุมแบบตัวแสดงผลล่าสุดนะอย่างตัวนี้ก็คือผมตั้งไว้ทดสอบ1นะครับแล้วก็จะมีตัว ID ของตัวกล้องหน้าตา UI ก็เป็นภาษาไทยนะครับแต่อันนี้เราจะดูแบบเรียลไทม์เลยแล้วกันในการจิ้มไปที่จอตรงนี้ ตอนนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับผมแสดงแบบเรียลไทม์นะ กล้องตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นกล้อง Wi-Fi ใส่ซิมได้รองรับ 4G ก็จะมีไมค์ในตัวด้วยพูดตอบโต้กลับได้ผ่านโทรศัพท์นะครับผมแล้วก็มีตัว Cloud รองรับ Cloud Storage ด้วย แล้วก็ยังมีตัว PTZ Control เนี่ยเราเปิดขึ้นมาอย่างเงี้ยแบบเรียลไทม์นะมันก็จะเป็นตัว controller ขึ้นมา แล้วก็เป็นภาพสี 24 ชั่วโมงด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนคืนก็เป็นภาพสีสามารถดูวิดีโอย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็มีแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์ด้วยนะ ความชัดอยู่ที่ 3 ล้านพิกเซลนะ ทั้งตอนกลางวันและตอนคืน Full HD นะครับกล้องตัวนี้รับประกัน 2 ปีนะครับผม แต่เรามาดูกันว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ เริ่มจากเราจะลองหมุนซ้ายหมุนขวากันก่อนจ้านี่ก็คือหมุนไปทางซ้ายนะครับผม เราจะลองหมุนไปทางขวานะครับ เห็นไหม กล้องก็จะเริ่มหมุนไปทางขวาแล้วครับ เห็นไหม แล้วก็หมุนกลับมาหมุนกลับมา ปึ๊บ เงยขึ้น เงยลงเห็นไหมครับ มันทำได้หมดเลยเงยขึ้น ปึ๊บ เห็นไหมกลับมาอยู่ center เดิมเรียบร้อยแล้วคราวนี้ต่อมาเราจะมาดูกันว่านอกจากเรื่องการ control ของมันแล้วเนี่ยเราสามารถทำอะไรเพิ่มได้อีกนะครับผม ก็จะมีปรับความระดับความชัดนะผมก็เลือกได้ที่ SD และ HD นะครับผมผมปรับแบบสูงสุดเลยแล้วกันเป็น HD ภาพก็จะมีความคมชัดมากขึ้นการเก็บสีอะไรก็จะดีขึ้นแต่ว่ามันก็จะกินพื้นที่เครื่องนะส่วนต่อมาก็คือตัวรูปลำโพงนะก็จะเป็นการเปิดรับการฟังเสียงนะตรงนี้ แล้วก็จะมีตัวอันนี้ฝั่งนี้ก็เป็นตัวขยายจอนะครับผมก็ดูสามารถดูแบบจอใหญ่ได้ ได้เต็มๆเลยแล้วก็จะมีเหตุการณ์ก็คือเหมือนเราจะดูว่าในช่วงแต่ละนาทีของตัวกล้องที่มันบันทึกไว้เนี่ยมีอะไรเหตุการณ์เกิดขึ้นบ้างก็คือเหมือนเราดูย้อนหลังนะครับแล้วก็จะมีตัว snap หน้าจอได้ด้วยตัวนี้ก็สามารถ snap หน้าจอได้เผื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานนะแล้วก็อัดวิดีโอได้นะครับผมโดยตรงนี้นี่ตรงนี้ก็เป็นอัดวิดีโอแล้วก็จะมีการตั้งค่าเพิ่มเติมเห็นไหมครับมันก็จะมีเสียงเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับที่เราตั้งไว้แล้วก็สามารถเปิดไซเรนได้ด้วยนะครับนี่ก็คือจะเปิดไซเรนนะ15 วิแล้วก็จะมีตัวอินฟราเรด night vision ในตอนกลางคืนก็สามารถเปิดได้ด้วยก็คือตัวโหมดเนี่ยมันจะสามารถทำได้หลายๆอย่างนะในเบื้องต้นก็จะประมาณนี้แล้วกันอย่างที่ผมรีวิวให้ก็คือใช้งานได้ไม่ยากก็เทียบกับตัวอื่นแล้วก็ใกล้เคียงกันจริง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 การันตีเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราตัดไปช่วงป้ายยากันเลยดีกว่า ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับตัวกล้อง hi-view นะ Wi-Fi Cam 4G นะผมรุ่นนี้มันจำยากเหลือเกินนะรุ่นนี้วันนี้ก็ถึงกับช่วงป้ายยากันแล้วว่าอยากรู้กันใช่ไหมครับว่ากล้องตัวนี้ราคากี่บาทเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมเอากล้องขึ้นมาหน่อยดีกว่าลูกค้าจะได้จำได้ง่ายด้วยว่าทางบริษัทของเราจะมีทีมงานไปติดตั้งให้ถึงบ้านคุณเลยนะครับผมก็1ตัวพร้อมติดตั้งอยู่ที่ 7,290 บาทรวมติดตั้งแถม SD card นะครับผม ครบวงจรเลยและยังมีการรับประกันถึง2ปีด้วยนะครับ คุ้มไหมนะครับผมว่าคุ้มนะสำหรับคนที่อยากจะใช้บริการจากทางเราก็สามารถติดต่อมาที่ IT Business Plus นะครับผมหรือแอดไลน์เรามาก็ได้นะครับผมเราจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะครับผมก็นอกจากกล้องวงจรปิดแล้วเราก็ยังมีอุปกรณ์อื่นๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับ Security นะครับผมหรือจะเป็นระบบโซลาร์เซลล์เราก็ยังมีการติดตั้งด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจยังไงก็ติดต่อกันมาได้นะครับผมคราวหน้าจะรีวิวกล้องตัวไหนจะมีความรู้อะไรมาแนะนำอีกยังไงก็ติดตามกันไว้นะครับผม